อน
เราจะไม่ขยับจนกว่าคนจะเข้ามา
จริงถ้าไม่เข้ามาถึงสักสองคนอ่ะไม่พูด เกินสองคนยัง
เกินแล้วเกินแล้วตอนนี้
พูดเลย
ใกล้สองคนแล้วเพื่อนหนึ่งอยู่ตอนนี้
อ้าว
หนึ่งจุดห้ายัง
อ่ะโอเคครับทุกคน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสาม
สองสาม
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บทุกัคนครับ
บ โคตรรายการเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอเค ตอนนี้เราซ้อมอยู่ที่เบลูก้า สี่สิบวัน Concert นะครับผมก็เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศข้างหน้างานว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่เป็นแบบว่า
ใช่
ตอนนี้เราก็คืออยู่ตรงแบบว่าใจกลางงาน
ใจกลางงานนะ
ใช่ อันนี้คือ backdrop ของเราด้านหลังนี้นะ อันนี้คือด้านหลังนะด้านหน้าสามารถมาถ่ายรูปได้นะครับ
ด้านหลังแล้วก็มีด้านหน้า ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูบูธต่างๆ ว่าแต่ละคนเนี่ยศิลปินแต่ละคนมีบูธอะไรบ้าง
ใช่ครับว่า
ก็อย่างตรงนี้ก็จะเป็นลานนะครับ สามารถมาปูเสื่อทำกิจกรรมปิกนิกอะไรกันได้ก่อนที่จะ
ใช่ ใช่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นพรมที่เราทอใหม่ทั้งหมด
ใช่
ที่เราจะได้
มาจากมาจากแบบอลาดินเลย
จะได้เดินเหยียบกันพรุ่งนี้นะครับ
มาจากประเทศอะไร
อ่ะ เดี๋ยวไปที่บูธนิว
อ่ะ
เซเบีย
ก่อน
อ่านี่คือบูธนิววี
นิวเวฟนะครับ
นิวเวฟ
นิวเวฟ
เว ฟเวฟใหม่ๆ
ไหนนิวเวฟมีอะไรมาขายบ้าง
มีแต่เสื้อครับ
ขายเก้าอี้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ขายเก้าอี้ครับขายเสื้อครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือเสื้อของนิวเวฟ
สีดำหมดเลยเหรอ
สีเขียวกับสีกรมครับ
ซึ่งคนที่จะมาประจำตำแหน่งตรงนี้ก็คือพี่พี่ถาสถาพรนั่นเองจะมานั่งขายอยู่ณจุดนี้
แกะไม่ออกกับเพื่อนเดี๋ยวช่วยช่วยเดี๋ยว
ก็แวะเวียนมาสวัสดี
ใช้พิถาได้เลยเหรอ
ช่วย
บูธเราก็ไม่มีคนนะ
นะครับ
อ่ะ
อ่ะไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของนิวมาโชว์สักหนึ่งตัวดีกว่า ไหนแล้ว เนี่ยทางบ้านเขารออยู่เพื่อน
แกะไม่ทันแล้วเพื่อน
อ้าว
ทั้ง
งั้นเราไปที่บูธนี่กันเลยครับสวัสดี
ไปที่บูธอื่นก่อนเลยครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรามาขายบัตรรอดีกว่าไลฟ์บัตร
โอเค
live streaming ของเรา
อ่ะมามา
นี่ทุกคนทุกคนที่มีบัตรแล้วนะครับ เป็นบัตรแข็งๆเนี่ยก็สามารถมาเจอกันได้พรุ่งนี้นะครับ
อืม
ที่ในงานเลย
ใช่ที่พารากอนฮอลล์นะ
แต่ใครที่มันแบบเฮ้ยมันมาไม่ได้มันอยู่ทางไกลจริงๆเรามีบัตรแบบ
อืม
live streaming ขายด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ไม่เป็นไรอ่ะดูในเน็ตเอาแล้วกัน
ผม
ไม่
ซึ่งความพิเศษของบัตร live streaming คืออะไรคือคนที่ซื้อบัตร
อือฮึ
live streaming เนี่ยจะได้มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดีได้วิดีโอคอลพวกเราทั้งหมดสามสิบคน
สามสิบ
ใช่
อ่า
คนกับพวกเราทั้งสี่คนเลยนะ
ใช่คนละหนึ่งนาที
เออ
โอ้โหแก
หวานเจี๊ยบ
ก็คือกันว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยซื้อ live streaming สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้มาดูที่ที่จริง เพราะว่าอยากจะบอกว่าเออโชว์แต่ละโชว์อะที่เราทำออกมามันแบบว่าพิเศษมากๆมันไม่เหมือน
ครับ
จริง
คอนเสิร์ตอื่น ๆ ที่แบบว่าทุกคนจะได้เห็นมันแบบหลากหลายมากจริง
ใช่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  ใช่
ๆ ใครพลาดก็คือกันว่าน่าจะเสียใจอยู่
คือตอนเราซ้อมอ่ะเราแบบพอโชว์เสร็จเราต้องเดินลงจากเวทีมาเอาปากของทีมงานฮุบลงไปว่าเขาอ้าปากค้าง
ๆเสียใจ ใช่ ถูกต้องมันสนุกมากไม่ก็แบบ เฮ้ย อะไรอ่ะ มีอยู่สองอย่างมีอยู่สองอย่าง
ใช่
แต่ว่าทุกคนสามารถซื้อบัตรได้เลยนะครับผมแล้วพรุ่งนี้มาดูพร้อมกันตอนสี่โมงเย็น
อ่ะ ครับและตอนนี้นะครับเสื้อที่คุณนิวทิติภูมิจะโชว์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่
นี่อันนี้อันนี้อ่านว่าอะไร
มาดูนี่เลย
เอมิลี่ครับเอมิลี่แปลว่าอะไร
เอมิลี่
แล้วมีมี่ครับมีมี่เป็นแมวผมครับ
อ๋อมีแม่คุณเหรอ
อ๋อ
แมวผมครับ แต่ว่านี่เป็นชื่อเอมิลี่ครับ
เดี๋ยวนะเอมิลี่แปลว่ามีมี่คืออะไรเอมิลี่ก็คือแมวอีกตัวหนึ่ง
เออมันเชื่อมต่อกันนะมึงมีมี่มีเอมิลี่อ่ะ
อ่าโอเค
อ่า
อ๋อโอเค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 เขาไม่ถามเป็นความรู้อ๋อเอมิลี่
เข้าใจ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  เอมิลี่คือชื่อจริง
ซึ่งซึ่งเหมือนทำให้มันทำให้ระลึกถึงแมวที่ชื่อเอมิ
อ่า
Remind me ใช่
ลี่
Remind me
อ่า
เออแมวนี่แมวที่ชื่อมิมี่
อ่า
โอเค อันนี้ก็คือแบรนด์ของ New Wave นะครับ
อ่า
ตัวนึงเป็นอาร์เธอร์นะ
อ่ะ เป็นอาร์เธอร์อาอาร์เธอร์
อ่ะไหนอาเธอร์อาเธอร์มา
อาร์เธอร์อยู่ไหน
ให้ฉีกให้ไหมจะฉีกไหม
อ่าฉี่
อาร์เธอร์อยู่ไหนอันนี้เหรอ
ฉี่เลยฉี่เลย
อันนี้เหรอ
อ่ะอันนี้อาร์เธอร์นี่ไงหมีอาร์เธอร์นี่ไง
อันไหน
ฉีกไหม
อ๋อหมีอาร์เธอร์
ฉีกได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้ว
อ่า
โอเค
โอเค
อาเธอร์เดี๋ยวมาลุ้นกันพรุ่งนี้อุบไว้ก่อนขออุบไว้เท่านี้ก่อนงั้น
เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ทุกคนมาดู ใช่
ครับ
เราตามดูตรงนี้กันเลยครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกตรงนี้ให้ดูอีกทีเป็นพื้นที่บริเวณลานที่สามารถมา
อ่า สามารถจับจองที่นั่งกัน
จับจอง
ได้พรุ่ง
ได้
ใช่
นี้คิวของเราคงแบบทะลุออกไปด้านนอกนะฮะ
ใช่ลานดนตรีด้านนอกนะครับ
ใช่อ่ะอ่ะโนกราฟไทย
No glass high นี่
โนกราฟไทยก็จะเป็นขายแอลกอฮอล์นะฮะ
ไอ้
อ๋อ ไม่ใช่ขาย
นี่เขามีเสื้อนี่เห็นไหม
ไหนไหน
นี่ เป็น feel แขนยาวสีออกแบบไม่ฉูดฉาดแต่ว่ามันน่ารักมากอ่า
น่ารักมากด้วย
ใช่นี่ น่ารักไหม
น่ารัก น่ารักมาก
มีทั้งหมดสี่สี
สีสี
สีสีอ่ะ
นี่เป็นลายแขนยาวหมดเลยเหรอ
ใช่แขนเสื้อแขนยาว
มีไซส์อะไรบ้างหรือมีเป็น free size ครับ
อ่ามีหลายไซส์เลยนี่ไง
โอเค
ไซส์ F free size
อ่าฮะ
เออ free size เป็น free size
โอเคเป็น free size เอง
นี่แล้วทุกคนเนี่ยพอคือสมมติอยากถ่ายรูปลง Instagram เนี่ยก็สามารถมายืนที่ backdrop ตรงนี้สีสวยเอ่อใครมีงาน
อ่ะฮะ
แล้ววัน
ลง Instagram ที่ที่หาพื้นขาวพื้นหลังที่มันเรียบไม่ได้มาลอง
แล้วพรุ่งนี้ใครจะ
อ่าฮะ
ดูตรงนี้
พรุ่งนี้ใครจะเป็นคนขาย
อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงิน
อะไรนะครับ
พรุ่งนี้ใครจะใครจะเป็นคนขาย
ก็กำลังติดต่ออยู่นะครับอาจจะเป็นคุณ เหน่งสรัน
ไม่ก็เป็นคุณหมูนะครับผม
ครับ หมูนี่แม่คุณหมูเข้าไปดู
ไอ้นะคุณ อ๋อ คุณหมูเข้าไปดูข้างใน ขอโทษครับทุกคน
อ้าว
อ่ะ โอเค
อ่า
ไปที่บูธต่อไป
เสร็จจาก No Glass Side เรามาดูกันที่นี่ดีกว่า
นี่กัญชาย
ของเราของเราจะมีทั้งกันชายแล้วก็เจนเต้อยู่ด้วยกันใน
อ่าฮะ
หนูจะเอาออกเหรอหนูจะเอา
นี้
อันนี้อย่าเพิ่งเปิด
ออกเหรอ
อย่าเพิ่งบอกไป
เป็นความลับ
เป็นความลับ
ดูไปดู
เป็น
ใช่
พรุ่งนี้นะครับ
ความลับของวันพรุ่งนี้
อันนี้คือความพิเศษของการใช้ X Gente มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเสื้อทั้งแบบแขนสั้นตัวเล็กแล้วก็แขนยาว
อ่าฮะ
ตัวเล็กนี่เล็กประมาณไหนครับ
อุ้ย
ดังป๊อกเลยอ่ะ
อันเนี้ยอาจจะมีตัวอย่างในในโชว์
ดังป๊อกเลยอ่ะ
อันเนี้ยเป็นตัวอย่างในโชว์เล็กๆน้อยๆ
แกดังป๊อกเลยอ่ะ
น้องเป็นลมเลย
แกน้องเขาป๊อกแล้วด้วยอ่ะ
และนี่คือตัวอย่างของการที่เราสามารถมานอนเล่นบริเวณลานกิจกรรม
แก แกเขาป๊อกไปแล้วอ่ะ
เราก็จะมีเสื้อนะครับ
เขาโอ๊ยเอ้ยแมว
ไปหมดเลยกูไม่กล้าอยู่ใกล้
ทำพังไปหมดแล้วนะฮะอ่ะโอเคก็จะมีผลิตภัณฑ์จากกัญชาย
กันชายด้วยนะครับ
แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์จาก
จากเจนเต้ด้วยอยู่
ไม่กล้าอยู่ใกล้เลย
โอเค
ในนี้นะครับสามารถมาจับจองกันได้
แล้วแยก
นะ
อ่าใครที่มีปัญหาเรื่องผิว
เอาออกไปเลยนะ
มีปัญหาเรื่องผิวมาดูนี่ ใครยังไม่มีเสื้อใส่มาดูนี่
เอ้ย
อ่ะแล้วมาที่บูธ
อ่ามาต่อที่บูนี่ครับผม
อันนี้คือบูธอะไรมา
โอ้ย
อันนี้เป็น Land of Something X กับ Midnight Sun แล้วก็เป็นอ่า Collection Daily อ่านว่าอะไร
Daily Grocery อ่าซึ่ง
อ่า โอเค
Midnight Sun คือของใครอ่ะของ
ก็จะเป็น ของเต้อ่า
ของเต้
ใช่ก็มีหลายอย่างครับ มีกางเกง
มันถ่ายภาพไม่ใช่เหรอ
เต้จะควบรวมสองกระทรวงในในวันนี้นะครับ
ใช่เอาจริงๆก็คือควบ
ผมจะมีความควบรวมสองกระทรวงเข้าด้วยกันเพื่อให้ประชาชนได้ได้มีโอกาสได้จับจ่ายใช้สอย
เออเออ เออ
ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายขึ้น
พูดลิ้นให้มันดีๆหน่อย
อ้าวก็เป็นเด็กนอกโอ้ยขอโทษโอเคเรามาดู
อ่ะโอเค
แล้วอันนี้ X กันบ้างครับ
อันนี้ก็ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลย
อะไรนะครับเลย
เอาทุกอย่างเลยคือ X กันเลย
ใช่
ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายผลิตภัณฑ์มากๆโอเค
อันนี้คือกางเกงขาสั้น นะครับ ที่เปิด pre-order นะครับผม
ใครที่รู้สึกว่าตัวเองแต่งตัวสบายจนเกินไป
อันนี้เป็นสบายแต่ว่าเพิ่มกิมมิค
สามารถ อ่าสามารถเพิ่มความดอกให้ตัวเองได้โดย
อ่า
เพิ่มความต่อเดี๋ยวคนเขาก็พิมพ์ซื้อหรอกอ่านี่
กางเกงลายดอก เพิ่มความทำไมอะมันดีจะตาย
ความน่ารักความ
เพิ่ม
ความ
น่ารัก
ความสด
น่ารักให้ตัวเองได้อ่ะ
อ่า
แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เราก็ขายเหมือนกันนะครับคือ
ชอบไหน
เออ
อันนี้คือสติ๊กเกอร์เหรอเพื่อน
ขายทุกอย่างแหละไม่ใช่ไหม อันนี้สติกเกอร์
เอาไว้แปะเป็นชิ้นๆ
ใช่ครับแล้วก็
เออ
นี่
มีแก้วนะครับแก้วตรงนี้
นี่ไม่ดู
แก้วมีแมส
มีแมส
แกมีแก้วด้วยเหรอ
ถุงเทา
ใช่มีถุง้เท้า
อ่ะกล้องมีสามเลนก็แบ่งๆกันมาถ่ายตรงนี้ด้วย
เมื่อกี้กูโชว์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาโชว์แล้วเหรอ
อ่ะโอเคแล้วก็มีเสื้อยืดด้วยเสื้อยืดก็จะมีสี่สีนะครับ
กล้อง
ครับ
อันนี้สองสีก็เป็นขาวกับชมพูนะครับแล้วก็มีดำเขียวด้วยมีสี่สีด้วยกันจะเป็น free size ทั้งหมดนะครับพรุ่งนี้ก็มาเจอกันได้ที่ Royal Paragon Hall
อ่
ใช่แล้วก็
ที่บูธ
า
แล้วก็จะมีแลนด์มาร์คคืออ่า
นี้ เป็นเป็นป้ายที่หมุนลงนะครับเป็นป้ายที่หมุนลงหมุนลงหมุนลง
เป็นป้ายที่หมุนได้ นะครับผมโอเค
อ่า
โอเค
ต่อไปมา
ไปที่บูธตรงนู้น
อันนี้เป็นแบบ
เอานี้ไปไปถ่ายสติ๊กเกอร์
merchandise ต่างๆตู้ถ่ายสติกเกอร์นะครับ
เฮ้ยนี่ก็น่ารักของใครอ่ะ
ไหนไหน
อันนี้เป็นแบบว่าของแบบ official ของที่นี่นะครับ
อันนี้ของใครอ่ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์สินค้า Official ของทาง gmmtv นะครับผม
ใช่ก็จะมีตุ๊กตา
จะเป็นตุ๊กตาคอนเซปต์ของของคอนเสิร์ตเบลูก้านะครับเป็นพวกเราสี่คน
คือ ของงานใช่คือเป็นแบบ limited edition ไหม
โอ้พูดเร็วจนแย่งพูดไม่ทันเลย
Limited อ่าอ่ะยังไงให้ให้คุณนิวเขาขายของหน่อยว่าสินค้าเหล่านี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับคุณนิ
เป็น limited อ่ะคุณนิวเป็น limited
มีแฟ้มเออไม่ใช่แฟ้มติ๊กเกอร์นี้น่ารักมากไว้แบบ
ว
อันนี้น่ารักจริง
ตกแต่งว่าแบบใครอยากจะแบบแต่งตัวเป็นยังไงนี่น่ารัก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ๆผมอยากได้เข็มกลัดที่สุดเลยเอาจริงๆ
มาก สติ๊กเกอร์อุ้ยเข็มกัดก็น่ารัก
อ่า สติกเกอร์เขามีสองแบบนะ
อุ๊ย
โคตรน่ารักทุกคน
จะหมดไหมนะ
เข็มกัดก็มีสองแบบใช่
อันนี้แฟมแฟม
เฮ้ยฉัน
ไหมเพื่อน
ใช่
อยากได้เอาเอาจากสติ๊กเกอร์อันเนี้ยอุ้ยอยากได้อันเนี้ยเอาไปติดมือถืออะ
พี่ถาบอกว่าเดี๋ยวเขาให้ทุกคนคนละหนึ่ง
ให้ทุกคนให้คนละหนึ่งเองเหรอ
ใช่คนละหนึ่งอยากได้สองก็ไปบอกเขาอีกทีหนึ่ง
เราจะแบ่งแม่บ้างก็ไม่ได้เลย
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อพวงกุญแจนะครับใครที่เอ่อกุญแจบ้านยังไม่มีพวงกุญแจใส่เรา
ซื้อเอาไปซื้อเอา
อุ้ย
สามารถนี้ก็อันนี้สามารถ
อุ้ยนี่น่ารักมาก
อันนี้น่ารักจริงๆอ่ะข้างหลังก็จะเป็นรูปพวกเรานะครับอย่างเต้สีเขียวอย่างเงี้ยก็ข้างหลังก็จะเป็นรูปเต้นะครับ
อุ้ยอันนี้เป็นนี้เหรอเป็นไอ้การ์ดตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บเปลี่ยนเป็นออฟกับเปลี่ยนเป็น
แล้วก็นี่
ใช
การ์ตูน
เป็น่แบบว่า photobook แบบว่าภาพแบบที่เราถ่าย
อุ้ย
อ๋อแต่มีทุกคนอยู่ในนี้แน่
กัน
เป็นไงบ้างครับ
เลยอ่ะ อยากหลีกฉุกดูได้ไหม
เอาสัมภาษณ์คนตรงนี้เหอะอืมอะไรนะ
หลีกหลีกฉุกดูได้ไหม
อ๋อก็ลองดูครับลองดูน่าจะได้ครับนิว
ไม่ทันละ
อุ้ยแล้วแล้วคือ
ก็ก็ว่าถามอะไรก็แกะไป
นี่ดูดูดูเห็นป่ะมันมีความมันมันเออดูนูเออ
เป็นนูน
เฮ้ยนี่เป็นสมุดสมุดธรรมดาหรือว่า
สนุดสนุดสนุด
เป็น photobook
นี่ไง
ก็ต้องรีบพูดไงไม่งั้นแย่งเพื่อนไม่ทัน
อ๋อเดี๋ยวพูดไม่ทันโอเคโอเค
พูดก็ไม่ทันก็เลยต้องไปสนุดไปเลย
สมุด
อายังมีตู้สติ๊กเกอร์อีก
เฮ้ยเพื่อนดูโอ้โหนี่สวยเลยอันนี้เท่ว่ะอันนี้
ไหนครับ
อุ้ยดีอันนี้ชอบแบบนี้
เท่ว่ะ อันนี้เท่ว่ะ
นี่ทุกคนเป็นอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมความสลับ
เนาะ
อุ้ย
นี่น่ารักมาก
อุ้ยอันนี้อันนี้อ๋อต้อง
ตัวจริงกับตัวปลอมตัวจริงกับตัวปลอม
ไม่ใช่ตัวปลอมเป็นอีกโลกหนึ่งของเรา
character ของเรา character นะครับ
เออเป็น multiverse อีก multiverse หนึ่งของเรา
จะเป็นอีกหนึ่ง character
อันนี้เป็นอะไร ทรีดี เหรอ
ปุ๊บ
น่ารัก
อ่า
อุ้ยฉันเป็นคนที่ชอบอะไรอย่างนี้มากซื้อสิ่งเนี้ยสะสมที่เป็นของอย่างอื่นเยอะมากจนมามีวันหนึ่งที่เป็นของตัวเองเคยเคยเห็นใช่ไหมที่เขาขายกันตามงานที่เป็น
ก็มีอันนี้ด้วย ใช่
ดิจิมอนไง
พวกแบบลายกล้องลายที่อะไรอย่างเงี้ย
ดิจิมอนไง
เอาไว้ติดสูตรอะไรอย่างเงี้ยเออได้น่ารักดีครับ
เออเออเออ น่ารักมาก
แบลบึกมาก
แมวบื้อเหรอ
เบลบือ
แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออะไรวงของเราที่ถือกันอยู่นั่นเองนะ
อ่า
เฮ้ย
ครับ
บอกเลยว่า
มันกี่ฐานแล้ววะ
ไม่มันขึ้นมาเอง
ไม่จริง
ใช่ อันนี้ไฟเราเราเสกมา
ไม่อันนี้ไม่มีไฟอ่ะ ไม่ได้ใส่ถ่าน
ไม่เป็นไรไฟไม่มีไฟไม่เป็นไร แต่ว่าทุกคนที่ซื้อไปต้องมีไฟหมดนะครับใครที่
มีไฟแน่นอนเพราะพวกเราก็มีไฟเหมือนกันผู้ที่จะมาโชว์พรุ่งนี้
ใช่ ถูกต้องนะ
หลานถึกก็อยู่แต่ว่าทำไม
ได้ไหม
อ่าไป
อ่ะไปที่บูธ
อ๋อใส่ผิดทางใครใส่อ่ะแล้วก็
ขายสติ๊กเกอร์กันดีกว่า
อันนี้ก็จะเป็นตู้สติกเกอร์นะครับ
ก็อันนี้เป็นห้องโรงแรมที่อาจจะมาพักตอนกลางคืนนึกออกไหมเป็นโรงแรม
นี่ไงติดแล้ว
hotel
ถ่ายไหมล่ะ ลองถ่ายไหมล่ะ
ไม่นี่ไงเนี่ยถ่ายออกมาแล้วเป็นแบบนี้ดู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 
ถ่ายตู้นู้นค่ะถ่ายตู้นู้นเอ้ยอันนี้เมื่อกี้มี
ไอ้ตัวโน้นตัวโน้น
ตู้นี้น่ารักอ่ะ
อ่าอ่า
อันนี้มันน้องๆแล้วนี่
น้องๆเรา
ใช่
ตรงนี้จะเป็นของน้องเลิฟ
อันนี้ของเลิฟ อ่า ของเลิฟ
บอกว่าแล้วว่าแล้วทำไมตู้นี้มันถึงน่ารักที่ถามอ่ะทำไมตู้นี้น่ารัก
อ่ะแล้ว แล้วของเราถ่ายออกมาแล้วเป็นไงอ่ะ
เหมือนกันครับเหมือน
อ๋อเหมือนกัน
กัน
อ๋อ
ถ่ายได้สองตู้
โอเคขายได้สองตู้เลย
ใช่ ใครที่มาก็มาอุดหนุนน้องเลิฟได้นะครับก็เป็นแบบรูปสติ๊กเกอร์น่ารักน่า
ใช่
ถ่ายได้ไงอ่ะมันไม่มีพร้อมเพย์อ่ะ
รักที่มากับเพื่อนก็เป็นความทรงจำครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราจะ
สองร้อยนี่รีบหลาด
จะถ่ายไว้เนาะ
น่ารักนะ
มีใครฟังกูบ้างไหมเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยไม่ค่อยมีเนาะโอเค
เขาเปลี่ยนกรอบด้วยเขาเปลี่ยนกรอบ
อ่าพูดมาฟังเออไม่เป็นไรละเดี๋ยวไปเขาก็จะไปถ่ายตรงนู้นกันอยู่
ฟังอยู่ ตู้แมวนี่น่ารักนะเพื่อนนะ
ได้ครับ
เอาหนึ่งนะครับเดี๋ยวพูดนะครับไปก่อนครับเดี๋ยว
ได้ไหมครับ
น้องเขาถอดเสื้อเหรอ อ๋อเหรอ
เปลี่ยนชุดอยู่
มันมีหลายฟังก์ชัน
อ๋อแป๊บหนึ่งครับทุกคนก็ใครที่มาพรุ่งนี้นะครับ ก็เริ่มมาได้ตั้งแต่กี่โมงเลย ห้างเปิดแหละ สิบโมงห้างเปิดนะครับก็
สิบโมง สิบโมงมาออกันแล้วก็มาจับจองพื้นที่บริเวณลานนั่งรอกันได้เล่นเกมเล่นเกมอะไรหรือถ้าใครมาเร็วไปทำอะไรไปยืมมือถือไปถ่ายพวกเราได้มีบูธ
ใช่ครับ อ่าฮะ
ซัมซุงอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ่
อ่
ซัมซุง
า
าโอเคนะครับผมก็สิบโมงเราก็จะเริ่มขายมาเช่นนั้นต่างๆ แล้วบูธของพวกเราก็จะเปิดแล้วนะครับ ใครที่เออมาแล้วก็กลัวมาต่อแถวกลัวแบบมาช้าแล้วของจะหมดอะไรเงี้ย
ให้ตื่นตีห้าให้ตื่นตีห้าแล้วรีบมา
สิบโมง
มาเพื่อนๆมา
ไหนเพื่อนๆมาแล้ว
เออ
เรามาเลือกกรอบเราก็ใส่อันนี้เอาเอานี้ไหมมันใหญ่
ครับ
อ่าฮะ
ไงหนึ่งอันไงหนึ่งอันทีนิ้วมา
อ่ะทีเต็มละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนด้วยเออเอามาได้กลับมากลับมากลับมา
เล่นนะ อ่ะเจ๊อุ๊
มาร์ค
อ่าไหนลองกดซิ next ป่ะ
แล้วมันนั่ง next
ทำไมเธอไม่อยากนั่งนี่หรอ
อ่ะเราเลือกกรอบทำไมไม่มีหน้าฉันเลือก นี่โดนมือมือโดนอะไรเนี่ย
มันเขาให้ซ่อมปะ หรือว่า next เลย
ชุดเอฟเฟกต์
Shoot and effect
ไม่ไม่ต้องชุดเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อันนี้อันนี้ดีนะขาวดำเหรอ
โอ้มีเอฟเฟกต์เยอะมากนะ
หรืออย่างนี้
ที่ตู้ของบริษัทเหรอ
อันนี้ก็น่าใส่ดีนะ
อ่าอันนี้ก็ดีครับ
อ่า อ่าแล้วนะ
เอ่
อ่ากูไม่ได้
อ่า
อ
มองกล้องอยู่คนเดียวเลย เอ้า
อ้าว
ก็คือพรุ่งนี้ทุกคนเตรียมเตรียมโพสไว้ดีๆเลย
กรอบเบอร์มือถือเพื่อสะสมคะแนนไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้อง
ยกเลิก
ทีนี้
เอาเป็นภาพนิ่งเราก็สแกน
อันนี้เราสแกน
สแกนได้
แล้วรูปก็จะไปอยู่ในมือถือได้เลยครับ
สามารถเอาเป็นแบบเออเป็นไฟล์ได้เลย
ใช่
อ่าสมมติ
กดเลยกดเลย
Yes
ปิดแล้วครับปิดแล้ว
อ่าไปดูภาพกัน
อ่าอ่า
อ่า
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยใครก็ได้
ใครก็ได้ช่วยหน่อย อ่ารู้ค่อยๆรู้ระวังหัวระวังหัว
ขอบคุณมากเพื่อนเลย เอามันจะเด้งมานี่เหรอ
ใช่เดี๋ยวมันจะออกปริ้นออกมาเป็นตรงนั้นนะครับ
คิวรับปริญญา
อ่า
เอา แย่งคนอื่นไปเลย
โอเค
อ่ะลองให้กล้องดูซิ
เต็มหน้า
เซ็กสึโมเดรุ
อืมน่ารัก
เอ อ
เว้ยทำไม
อันเดี๋ยวเราติดไว้ตรงนี้เลย
มัน
ใช่
ใช่เป็นภาพตัวอย่าง ที่ไม่ดีว่าถ้าสี่
yes sir
ว่าเราต้องรีบ
คนนะ อย่าให้เพื่อนอย่าให้เพื่อนคนนี้ต้องตกขอบมาก
ใช่ อย่าให้เพื่อนตกขอบ
ใช่โอเคเพราะฉะนั้นคนนี้ควรมาอยู่ตรงประมาณนี้อ่าตรงหน้าอก
อ่าฮะซบที่อกฉัน
โอเค
อ่ะโอเคอันนี้ก็ไว้นี่ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปปิดกันตรงนั้นดีกว่าทุกคนไป
ใช่ อ่าไปไป
จะแจงหนึ่ง
เขาจัดแจงเขาก็ปวดฉี่
สี่จะตาย
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออัพพอยต์
อ่าใช่ใช่ไป
ไป เขาเริ่มปวดไม่ไหว
น้องเขาเริ่มแล้วทุกคน
โอเค
พูดไม่ทันอ่ะ พูดเร็วกันจัง
อ่ามา
อ่ะอ่ะ
หิวก็หายการพูดเหรอ
เอานี่มาว่าฉันมาว่าพวกเราอีกไอ้นิ้ว
แกแรงเกิน
ไม่ใช่ทำไมถึงแบบเหมือนไม่ได้คุยกับใครมานานแล้วก็แบบ
แกพูดแรงจังเลยอ่ะ
โอ้โหอะไร
ก็บนเวทีแกพูดอย่างเดียวแกไม่ได้ฟังเลยไง
ฉันไม่ได้พูดกับใครเลยค่ะ
บนเวทีอ่ะ
ไม่ได้พูดกับใครเลย
โอ้โหอะไร
แรงจัง
ไม่ใช่โอ้โหอะไรใหม่ครับ
โอ้โหเธอ
โอ้โหเธอ
อะไร
หวานเจี๊ยบ
เออมันแปลว่าอะไรทุกคนคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยได้ไหม
ทุกคนหยุดพูดให้พี่นิวพูดก่อน
อืม
อ่านี่ก็คือ
และนี่ก็คือ
ด้านหน้าของเรา
อ่ะให้พี่นิวอธิบายหน่อยอ่ะ
และอันนี้ก็คือ backdrop ของเรานะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือสัญจรผ่านไปมานะครับก็สามารถแวะเข้ามาถ่ายรูปตรงนี้ได้ครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะมีไฟแต่ว่าเราควรจะยืนกันตรงไหนสมมติเรามากันสี่คน
อ่ะพี่นิวจะยืนตรงไหน
ที่ว่าเราเราเราจะยืนตรงนี้เลย
ไหนที่พี่นิวอยู่ตรงไหนไหนยืนให้ดูหน่อย
นี่ไงนี่ไง
อันนั้นที่อ๋อยังไงนะอันไหนโพสเนี่ยอ่ะเดี๋ยวกล้องจับพี่นิวหน่อยเร็ว
นั่นไงที่การอยู่นู่น
ไหนไหนกล้องจับพี่นิวหน่อยเออ
เออ
ยังไงโพสยังไง
อันนี้ก็คือ backdrop นะครับก็มาถ่ายได้ตามใจว่ามันก็มีมุมได้หลายถ่าย
อ่า
อ่าสมมติว่ากลัวไม่เห็นพวกเราอ่ะนั่งสี่คนก็ได้อ่ะ
ทำยังไงเอออ่า
อ่า
อ่ะลองนั่ง
นั่ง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 
อ่ะพอนั่งอย่างนี้เราก็จะเห็นด้านหลังเป็นพวกเราทั้งสี่คน
ใช
ใช่ซึ่ง่สี่คนสี่สีเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงลักษณะของแต่ละคนหน้าเขียวนี่คือเป็นไงครับ
หน้าเขียวนี่รู้สึกว่าเหมือนแบบเอ๊ะหลอนๆนิดนึง
ไม่เอา อ่า
หลอนๆนิดนึงอ่ะผมผมหน้าอมชมพู
จะแดงอ่าจะจะเขินเขิน
อมชมพูหน้าอมชมพูส่วนกัน
กันหน้าเหลืองไม่เป็นปวดฉี่มาก
ตอนนี้ แล้วหน้าน้ำเงินอ่ะน้ำเงินไปโดนอะไรมาเพื่อน
เออหน้าช้ำ
หน้าช้ำอ่ะแบบถ่าย feel แบบใต้ทะเลไปถ่ายถ่าย
เขียว เขียวกูดูไม่มีชีวิตสุดเลย ดูลงน้ำนานเกิน
โอเคก็ฝากทุกคนนะครับทุกคนเลยว่าถ้าใครไม่สามารถมาดูได้ก็สามารถซื้อบัตร live streaming ได้นะครับแล้วก็ดูสดพร้อมกับพวกเราทุกคนคนที่อยู่ใน
ครับผม
hall หรือว่าดูทางบ้านก็จะได้ดูพร้อมกันเลย
ใช่ซึ่งความพิเศษของการซื้อแบบ live streaming นะครับคือทุกคนจะได้สิทธิในการสุ่ม
อือฮึ
สุ่มผู้โชคดีมาทั้งหมดสามสิบคนนะครับมาวิดีโอคอลกับพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ครับอ่ายังไงพี่นิว
อ่ายังไง
ก็ live streaming ก็ยังหาซื้อได้อยู่ ตอนนี้ยังซื้อกันได้อยู่ บอกว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ เวลาสี่โมงก็
อืม
ใครเนี่ยที่ซื้อก็อย่างที่เตบอกไปเลยมันจะแถม
แถมอะไรไม่ใช่แถมมันจะทำอะไรหนู
ไม่ใช่แถมไม่ใช่แถมสุ่มสุ่ม
สุ่ม benefit
สุ่ม
อ่
มา
สุ่ม
อ่
มาไล
า
า
ฟ์มาไลฟ์กับพวกเราทั้งสี่คน
ใช่แล้ว
อ่
กี่
ครับ
า
คนสามสิบคนครับ
โอเคก็
วิดีโอคอล
ขอให้พรุ่งนี้ทุกคนเดินทางปลอดภัยมาดูพวกเรานะครับ
ใช่ขอให้ทุกคนนะครับทิ้งเรื่องเครียดทั้งหมดที่เราเจอมาแล้วมาสนุกไปกับพวกเรานะครับ
ปล่อยให้พวกเราเครียดเองครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเราไม่เครียดพวกเราไม่เครียด
ใช่รับรองว่าถ้ามาแล้วก็คือจะแบบได้ความม่วนความจอยความสนุกกลับไปแน่นอนครับ
ใช่ครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ต้องครับ
โอเคไหวอยู่
ครับ
ก่อนจากกันไป
ไหม
เมื่อกี้แท่งไฟเพราะเขา test ระบบในห้องมันก็เลยไม่ติดแต่จริงๆมันใช้งานได้ปกตินะคะ
อ๋อ
อ่าโอเคก็แท่งไฟใครที่ซื้อไว้แล้วเอ่อเป็นเจ้าของแล้วพรุ่งนี้นะครับ ขอให้นำมาด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะต้องพึ่งพาคุณด้วยครับ
ใช่
อ่า
พรุ่งนี้ก่อนจากไปขอคนละหนึ่งคำให้กับงานพรุ่งนี้ที่ไม่ควรพลาด
ม่วน
เยี่ยว
โอ้ยว่าตอนไม่ถึงว่าตอนนี้
เอ้า ไม่ถึงหมายถึงพรุ่งนี้ด้วยมันเยี่ยวด้วยตอนนี้จะเยี่ยวด้วย
ไม่ เออ ได้มันแบบ มันแบบม่วนเยี่ยว
เออบนเยี่ยว
ม่วนเยี่ยว
ป่วนครับ
เออเออใช่
ป่วน
อืมปวน
หมายถึงกูเนี่ยนะ
อ่าปวนอ่าแล้วปิดท้ายด้วยคำของเต
อ่า
อ่าจอย
ครับ
อ่า
จอยอ่า
โอเค
ครับผม
ครับผม see you tomorrow ครับทุกคน
เจอกันครั
บ๊ายบายครับ
บ
กูขอไปอันนี้ก่อนนะ
ไปคำคำหนึ่งคำนั้นน่ะเหรอ
บอกเลยว่าเยี่ยว ต่อแล้วนะ
เอ่อได้ค่ะ ขอถ่ายรูปด้านหน้าตรงนี้นิดนึงครับรวมหนึ่งหนึ่งแมทอย่าเพิ่งครับโอเค
ขอรวมทีนึงครับรวมทีเดียวเลย
เอาเอาวง